ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมครับ สำหรับงาน BCI ที่อินโดนะครับผม ก็จะมาถ่ายให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะถ่ายง่ายนะครับผมพอดีเป็นช่วงเช้าก็คนกำลังไม่เยอะนะครับผม ก็จะถ่ายไล่ต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมครับ นี่ก็เป็นต้นปลาข่อยนะครับผม ปลาข่อยบ้านเรานะครับผมแต่อันนี้ก็ใหญ่มากนะครับผม อลังการนะครับ เป็นต้นปลาข่อยนะครับ นี่ก็เป็นสนเลนะครับผม ครับ สนเลก็ต้นใหญ่มากนะครับ ครับเป็นอากาศ บรรยากาศช่วงเช้านะครับผมที่อินโดนีเซียนะครับผมงาน BCI นะครับ ครับ บางกอกก็มีโอกาสได้มานะครับผมครับ ก็มาถ่ายให้ได้ดูให้ได้เห็นชัดๆนะครับผมวันนี้ เนื่องจากวันนั้นรีบๆคนเยอะนะครับผมก็ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่วันนี้ก็จะถ่ายให้ละเอียดกว่าเก่านะครับผมครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นสนใบพายนะครับครับ ใบพายนะครับ กระถาง การทำความสะอาดกระถาง ก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับผมไม้ประกวดนะครับ อันนี้ก็ตัดสินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสนใบพายเช่นกันนะครับ แดดกำลังมาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นป่าข่อยนะครับผม ครับนี่ได้ น่าจะได้รางวัลมั้งครับ BCI ครับ น่าจะติดรางวัลนะครับต้นนี้ ครับก็ ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ต้นนี้เป็นต้นบูซูนะครับผมบูซูนะครับต้นใหญ่มากนะครับ ครับนี่ก็เป็นไทรใบแก้วนะครับผม ครับเป็นต้นไทรใบแก้วนะครับ ใหญ่มากนะครับผมอลังการนะครับผมครับ ครับก็มาดูต้นไม้ที่ ได้รางวัลยอดเยี่ยมในงานนะครับ
อาจารย์รักครับเราไปยืนเทียบให้หน่อยครับ ดูครับนี่ ใหญ่มากต้นนี้ ดูครับ ใหญ่จริง อาจารย์รักครับ อาจารย์รักอาจารย์หลอดนะครับ
ต้นนี้ ก็จะเป็น สนเลนะครับผมที่ได้ยอดเยี่ยมนะครับ
อาจารย์รักก็
ครับ นี่ก็ทีมงานมาด้วยกันนะครับ ครับถ่ายอย่างเดียวนะครับ ผมอาจารย์รัก ครับ ครับไอ้นี่ก็เป็นยอดเยี่ยมนะครับ ผมในงานนะครับ ครับทีมงานก็อาจารย์รักมาด้วยกันนะครับ ครับ ครับนี่ก็จะเป็น ต้นข่อยนะครับ ผม ข่อยที่นี่โครงสร้างโอ้โหอลังการมากนะครับ ครับเป็นต้นข่อยนะครับ นี่ก็เป็นไทรใบกลมมั้งครับนี่ ครับ ต้นสูงสง่านะครับผม ครับ ไม้ ที่เป็นเทียนทะเลก็จะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นไทร น่าจะเป็นไทรจีนนะครับ ผมแต่ใบเขียวปัดเลยนะครับ เป็นคอมแพคหรือเปล่านะครับ ผม
ใบคล้ายๆ
ครับ คล้ายๆกับใบคอมแพคนะครับ ครับ
มันอยู่โซนนี้เลย
ครับ ก็เป็นเทียนทะเลจิ๋วๆนะครับ เป็นทะเลต้นไม่ใหญ่ครับ นี่ก็เป็นต้นโมกนะครับ นี่ก็เป็นเทียนทะเลนะครับ ครับนี่ก็เป็นเทียนทะเลนะครับ ครับนี่ก็จะหน้าประมาณไม้ ไซส์ไม่เกิน30หรือเปล่านะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ ผม2โบนะครับ ผม ครับ ต้นโมกนะครับ ผมเป็นต้นโมกนะครับ ครับ ก็จะไล่ถ่ายให้ดู ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ผม วันนี้ก็มีเวลาวันนี้ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะครับ ครับ ครับ ไม้ไซส์ ไม่เกิน126เหรอ132อ๋อ ครับ นี่ก็จะเป็นจิปปะกุ หรือ สวนจูนิเปอร์นะครับ ผม ครับ ครับนี่ก็เป็นเทียนทะเลนะครับผม จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็น โมกนะครับผม คุณบราโว สินเจ้านะครับผมคุณบราโว ครับที่งาน อินโดนะครับผมครับอินโดนีเซียนะครับ ก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมครับ นี่ก็จะเป็น เทียนทะเลเช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นโมก ก็เป็นโมกนะครับ นี่ก็จะเป็นเฟื่องฟ้าหรือตุจีนนะครับผม ต้นบล็อกบูทนะครับผม ไม้เยอะนะครับผม แดดก็เริ่มมานะครับคุณนุ้ย สวัสดีครับออลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณบราโว beautiful beautiful สวยงามมากครับผมขอบคุณมากนะครับ คุณบราโว thank you นะครับผมคุณบราโวคุณเสลิมเดช ขอบคุณ ออลอดที่นำ บรรยากาศในงานประเทศ ที่เข้าจัดงานได้อลังการมากครับครับผมยินดีนะครับผมก็จะ ถ่ายให้ดูเกือบทุกต้นนะครับผมครับวันนี้ก็ มีเวลาเยอะนะครับวันนี้ไม่มีกิจกรรมนะครับ ก็จะได้ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นต้น สนจูนิเปอร์แล้วก็มะนาวนะครับผมครับ ครับไม้ก็หลากหลายรูปทรงนะครับผม ไม้ก็ นี่ก็เป็นต้นโมกนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นไซไทเกอร์นะครับผม ครับ นี่ก็เป็นต้น มะนาวเทศนะครับผม มะนาวเทศนะครับเวลาออกลูกมาก็จะเป็นลูกแดงๆเต็มต้นเลยนะครับ ครับ คุณบราวจากสวัสดีอาจารย์ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นแพมหน้านะครับผม ครับพันธุ์ไต้หวันนะครับ ครับ น่าจะเป็นไซส์จิ๋วมั้งครับ เป็นโมกนะครับผมไซส์จุ๋มจิ๋วจุ๋มจิ๋มนะครับผม ครับก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ นี่ก็เป็นต้นโมกนะครับส่วนใหญ่ จะเป็นต้นโมกนะครับ ครับมีต้นนี้ที่เป็น ไซไทเกอร์นะครับผมต้นนี้ ครับ จัดวางได้สวยงามนะครับผมภาชนะที่ใส่นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นโมกเช่นกันนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นจูนิเปอร์นะครับผม นี่ก็เป็นโมกนะครับ คุณเสกออมสินสวัสดีครับท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกทุกคนครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นต้นเทียนทะเลต้นนี้ก็น่าจะติดยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ น่าจะแยกประเภทนะครับผมครับ สองโบนะครับผม ครับเดี๋ยวพาไปดูไซส์ กลางๆนะครับ ก็จะเป็นต้นตรุษจีนนะครับ นี่ก็เป็นเทียนทะเลนะครับผมไปนิดเดียวนะครับผม คุณบ่าวจักร พาชมต้นข่อยหน่อยครับอาจารย์ ต้นข่อยครับผมเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปนะครับผม เอาเทียนแถวนี้ก่อนนะครับ ครับ นี่ก็เป็น เทียนทะเลนะครับ ครับนี่ก็เทียนทะเลนะครับ นี่ก็เป็นบูซูนะครับผม เดี๋ยวไม่ได้จอต้นนะครับผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ คุณสุพจน์พันไม้หายากสวัสดีครับ ท่านนายกอลอดและทีมงานบางกอกบอนไซครับ สวัสดีเช่นกันนะครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับนำเอาบรรยากาศในงานของ BCI นะครับผม ที่อินโดนีเซีย มาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมครับ คุณฉร้องชัยสวัสดีครับอาจารย์ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นข่อยนะครับผม ครับ นี่จะเป็นต้นข่อยนะครับ คุณบ่าวจักนะครับผมแต่นี่ไม่ใหญ่เท่ากับ โซนนอกนะครับผมที่เป็นต้นข่อยนะครับ นี่ก็อีก ข่อยเหมือนกันนะครับ โครงสร้างธรรมชาติให้มานะครับผมที่ดูๆนะครับผมครับ โครงสร้างบ้านเขาจะสวยมากนะครับ เป็นข่อยนะครับ ครับ ครับนี่ก็จะเป็นต้นข่อยนะครับ ครับ นี่เป็นต้นองุ่นบราซิลนะครับ นี่ก็เป็นไทรมะดัน พี่อมร สวัสดีครับอาจารย์หลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับพี่อมร ครับคุณฉลองชัยสวัสดีครับอาจารย์ ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับครับ <coughs> ครับนี่ก็จะเป็นต้นข่อย เหมือนกันนะครับข่อยบ้านเรานะครับ ครับ <coughs> ครับก็เป็นสนเบียร์พายนะครับ ครับนี่ก็เป็น มะนาวเทศนะครับ นี่ก็เป็นสนเบียร์พายนะครับ ต้นนี้ก็ กำหน้านะครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นข่อยนะครับผม ต้นข่อยนะครับ ลีลาโอ้โห ลีลาสุดยอดเลยนะครับต้นข่อย นี่เป็นต้นเข็มน่าจะเป็นเข็มเหลืองนะครับต้นนี้ ใหญ่มากนะครับผม ที่เท่าเห็นมาก็ใหญ่มากนะครับเข็มเหลือง ครับนี่เป็นต้นโมกนะครับ นี่เป็นแพมหน้านะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นมะขามนะครับ ครับนี่ก็เป็น คุณโตโน่นะครับผม
สวัสดีครับ อ๋อเหรอ
ครับเดี๋ยวพาไปดู ข่อยที่ป่าใหญ่ๆนะครับ กำลังรดน้ำอยู่นะครับผม เป็นป่าข่อยนะครับ ครับนี่เป็นป่าข่อยนะครับ ครับเป็นป่าข่อยนะครับผม แดดกำลังร้อนเลยนะครับผม ครับแล้วก็มาดูป่าใหญ่นะครับเป็นป่าข่อยเช่นกันนะครับ ครับใหญ่มากนะครับผมกำลังรดน้ำนะครับ อันนี้ป่าข่อยนะครับ ข่อยบ้านเรานะครับ ครับป่านี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นป่าข่อยนะครับ ครับก็ต้องขออนุญาต ลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ